วันนี้มาที่ร้านผัดไทยแม่อุบลนะคะ เป็นร้านผัดไทยอยู่ในบ้านต้นผึ้ง แถวแถวตีนภูพานน้อยนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นบ้านๆแบบนี้เลย แต่ว่าร้านสะอาดมากนะคะ ในร้านก็จะมีเมนูหลากหลายอยู่ ทั้งผัดไทย ผัดซีอิ๊ว ส้มตำ มีทั้งหมูทะเลไก่ เรามาดูคุณแม่ผัดกันค่ะ ร้านค่อนข้างหายากนะคะ ให้ทุกคนพิมพ์หาใน Google Maps ตามนี้ได้เลย ชื่อว่าผัดไทยแม่อุบลบ้านต้นผึ้งนะคะ แล้วขับตาม Google Maps เข้ามาเลยค่ะ พอถึงจุดหมายแล้วจะยังไม่เจอร้านนะคะ ให้เลย Google Maps เข้ามาอีกนิดนึงค่ะ บรรยากาศร้านจะเป็นประมาณนี้นะคะ มีที่จอดรถค่ะ เมนูแรกของเรานะคะ เป็นส้มตำข้าวโพดทะเลรวมค่ะ ทะเลสดมากๆเลยนะคะ ใส่ไข่เค็มด้วย เราไม่ได้สั่งเป็นปูปลาร้านะคะ เป็นตำไทยค่ะ อร่อยมาก เมนูต่อไปนะคะ เป็นผัดซีอิ๊วทะเลค่ะ เส้นเหนียวเหนียวหนึบหนึบเลยนะคะ หอมซีอิ๊ว เป็นผัดซีอิ๊วที่ถูกต้องมากค่ะ อร่อย พูดแล้วก็อยากกินอีก เมนูต่อไปนะคะ ก็คือผัดไทยหมูค่ะ เครื่องแน่นๆนะคะ ให้เต้าหู้เยอะมากๆ เส้นผัดไทยเหนียวหนึบค่ะ อร่อยค่ะ ใครที่จะตามมากินนะคะ ผัดไทยแม่อุบลบ้านต้นผึ้ง หยุดวันเสาร์ค่ะ โทรถามที่ร้านก่อนได้นะคะ